ผักกินกับมื้อนี้ก็สิมีผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดเขียว
อืม สาวกิ่งตำแซ่บแห้งพ่อแม่พี่น้อง
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งคือเก่านะพี่น้องมื้อนี้สาวกิ่งกับสิพาพี่น้องนั้นมาเฮ็ดข้างมักเล่นให้มันแล้วมันทั่วนะพี่น้องสรุปแล้วเฮ็ดข้างมักเล่นหรือข้างมักถั่ว <laughs> นั่นนะพี่น้องสาวกิ่งกับสิพาไปห้อยอันโตที่สาวกิ่งเฮ็ดใส่ขวดเมื่อวานนี้พร้อมเนาะก็คือ โอ้ยแล้วก็สิพาอัน ไป กินตามบังหุ่งนะพี่น้องเพราะว่าน้องกระต่ายเข้าไปสวนผมหั่นนะพี่น้องก็คือเพิ่นได้ปีนกกมังหุ่งเขากิ่งที่บ่มีใบหมากมีอยู่สองหมากใบมันบ่มีนะพี่น้องก็คือบ่ฮู้ว่าปีนด้วยหยังแล้วคนขึ้นมาฮักซิกเดอยู่นะพี่น้องตอนนี้ <laughs> บัดนี้อันซอกกิ้งกะเลยสิมาตำสู่กินนะพี่น้อง สิมาตำสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะบ่ฮู้ว่าสิกินน้ำได้หรือบ่ <laughs> เสียงเปิ้งๆเมื่อกี้นี่ก็คือเสียงเวลาพามักตามนะพี่น้องสิได้ยินเสียงซอดสอกใส่มาเนาะก็คือเปิ้งเปิ้งเปิ้งอย่างเนาะไปละนะพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ่าเสียเวลาเนาะสาวกิ่งสิพาไปเฮ็ดข้างมักเล่น แล้วก็สิพาไปห้อยขวดนั่นแล้วก็สิพาไป ตามบักหุ่งนะพี่น้องก็คือรัวๆเลยเนาะวันนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเฮาสิลีลาดนบ่ได้นะพี่น้อง กะมาเริ่มกันเลยนะพี่น้องนี่สาวกิ่งก็ได้ไป ตัดไม้เนาะ สาวกิ่งสิบ่ได้เฮ็ดแบบ แบบว่านั่นแหละอันนี้ก็ซักข้างซื่อๆนะพี่น้องบ่แม่นถึงขั้นแบบว่า ฮะ เอ้ยอย่างก็ ค้างซักค้างซื่อๆบ่ได้ซักค้าง ว่านั่นแหละ <laughs> มาขั้นตอนแรกก็สิฮดก่อนนะพี่น้องเพราะว่าบางกกก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะฮดมื้อเช้านี้ ฮดแรงว่านนี้แล้วก็มื้อเช้านี้ ก็สิสังเกตเห็น กกหุ่งนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าในกล้องเห็นหรือบ่เนาะแต่ว่ากกหุ่งมันสิกระเดอยู่เนาะ มาซักโอ้ยบ่แม่นเลยฮดก่อนนะพี่น้องต้องฮดก่อน มาหดกันจ้า <laughs> เหี่ยวเลยนะพี่น้อง พวกนี้เป็นณคลองน้ำนะพี่น้อง นี่จ้า หดแบบแห้งๆหดจังเลยอันนี้ <laughs> มาซักข้างนะพี่น้องบัดนี้ มาเริ่มซักข้างกันเลยนะพี่น้อง <coughs> เสียงหายแล้วจ้า <laughs> เสียงหายแล้ว แล้วก็จะเสียบไม้ลงไปตรงนี้ เอ้ยเอา เสียบลงไป แล้วก็จะเอาตอกนะพี่น้อง เอาตอกเนาะนี่ ตอกมัดเลย บ่ได้มัดแน่นนะพี่น้องจนหน่อยโกบักเลนสิ บรอบช้ำ มัดพอจะอยู่เนาะอันนี้บุคงจะอยู่หรือเปล่า มัดจองกันไว้ <laughs> นี่ <laughs> ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะพี่น้องและนี่ก็คือแล้วละจ้ะกกที่มันน้อยก็ยังบ่พอใส่นะนี่ เดี๋ยวสกิ้งสิมาถ่ายให้เบิ่งมือใหม่เนาะพี่น้องตอนเช้าตอนยังเนาะไปสกิ้งสิพาไปปิดเอามักฮงนี่เลย นี่ เห็นไหมพี่น้องเพิ่มแล้วบ่นี่คือเหลืองๆก็คือใบบ่มีจักดีเลยนี่ แต่ว่านาง กระต่ายก็ ขึ้นนะ เป็นอย่างที่เห็นแล้วนะพี่น้องสภาพ นี่ หมากใหญ่ๆเลยหมากน่ะมันอะหมากนั้นมือหน่อยจะมาเอาเนาะ คุณนะพี่น้องหากซีกิเดอยู่เนาะ นี่ไปเมื่อกันเลยนะพี่น้อง อาจ้าหลังจากที่เอามาหุ้งไปไว้นะพี่น้องก็คือจะต้องเอาอันนี้มาห้อยก่อนนะ <laughs> นี่ห้อยนะพี่น้อง ชวับนะ อุ๊ยน่ารัก <laughs> หมุนเลย <laughs> ยังหมุนเลยตัวนี้ก็จะห้อยวางนี้ ห้อยวางนี้นะ ตาแดนอ่ะหกโพดแกกมาชวับ ชวับนะ อุ๊ยอันนี้ยังหมุนอยู่เลย หยุดค่ะลูกหยุดค่ะ แล้วมันจะสื่อเองมันอัตโนมัตินะพี่น้องไปเอาอีกสองอันเนาะบัดนี้ตาแดนตัวที่สอง อีกสองอันสะดอกมันตัวที่สอง ตัวนี้ก็จะห้อยตรงนี้ ห้อยตรงนี้ มาจ้า อันนี้ห้อยตรงนี้ได้บ่ ได้บ่ อุ๊ยเสียงว่ะ <laughs> เสียงวาบโอ้ ได้นะนี่ สวยจ้าสวย น่ารักเลยนะพี่น้องแบบให้ความแบบเออน่ารักแบบสินะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศ ในสวนหกๆของสกิ้งยามค่ำเนาะพี่น้องเสียหญ้ากับเสียแต่ในบัดซ้ำนะพี่น้องมื้อหน้าสกิ้งเสียหญ้า ให้เกือบเบิดเลยจงไว้แต่ผักบงบอนที่สิจงเนาะ สิปลูกผักเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลูกนั่นนี่เรื่อยๆจ้าพอบ่ได้ซื้อนะพี่น้อง ไม่มีตังค่ะตังเอาไว้ไปติดจักจั่น <laughs> ไปไปตำมะรุ่งกันนะจ๊ะ
สบายดี มื้อนี้สะดวกก็ได้มากินตำหุ่งน้ำเสากิ่งเนาะหากะมาแต่ฮะหากะมาแต่นาเนาะ เสียงก็เปลี่ยนๆเนาะเพราะว่าจักเป็นหยังสะดวกเจ็บคอเนาะคัดคอ
กินกับข้าวพี่น้องมากินตำมะฮุ่งยามแลงกับสาวกิ่งแล้วก็สาวดวงเด้อพี่น้อง
เออ กินตำมะหุ่งเนาะ <laughs> แล้วก็ป่นน้ำหน่อยหนึ่งเพราะจะเป็นพิธีเนาะนี่
<laughs> นี่ก็จะเป็นผักกินกับมื้อนี้ก็สิมีผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดเขียว <laughs>
อืม สาวกิ่งตำแซ่บแห้งพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแต่สีนี่พี่น้องมานี่
แบบ ได้เรื่องนะ
พี่น้องอื้อหือจะจวด ไว้ไว้ผักตกผักตก ทกตักผักตกว่าซั่น
<laughs>
ทกตักผักตกโอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย
หัวกันยองๆเนาะมาแต่นาเห็นสาวกิ่งเพิ่นกำลังสิกินตำบักหุ่งเพิ่นก็เลยแล่นเลยบ่ได้เอิ้นดอกเนาะเฮามาเอง
อืม
<laughs> หัวยองๆก็พี่นะหัวเลย
<laughs> อือหือแซ่บด้วยพี่น้องมาเลย กินตอนแรง จวดจัดแล้วนะมือแรง
<laughs>
กับข้าวเหนียวพี่น้องหม้อฮ้อนปลาไดอุ่นๆ
ลองกินเบิ่งเนาะปกติสะดวงเพิ่นบ่แม่นเพิ่นเนาะสะดวงเองบ่ได้กินเนาะผักอันนี้ดิบ
อืม
เดี๋ยวลองมันก่อนเห็นแต่สาวกิ่งกินเนาะแต่
แซ่บ
ตั้งแต่ถึงปลูกนี่เนาะ
แม่ ผักกาดซ้อมนี่พี่น้องแต่สะดวงปลูกไปชวนจะกินสะกิ่งไปมากินกับตำมะฮุ่งสะดวงนะบอกกินน้ำมันกินวงกินแต่ผักบง
อืม ถ้าลวกกินอยู่ถ้าลวก
มานี่มันค่ำนะพี่น้องสะกิ่งนะจนขูดเอาเส้นมะฮุ่งกับเส้นแครอทเนาะ บ่แม่นมะฮุ่งเพิ่มนะพี่น้อง
อืมแซ่บอยู่เนาะ
อืม ผักกาดขาวจ้ากรอบๆเลย แมงนอกบัดนี้พี่น้อง
อืม แซ่บแฮงเนาะ อืม
อืม แซ่บนะตำมะฮุ่งวันนี้
อืม
ปกติเรากินกับสะดวงกินนะมันธรรมดาอยู่พี่น้อง
ตอนมื้อนี้มันแซ่บแบบเนาะ
อันนี้มันแซ่บจริง
มัน
มันแซ่บจริง
เพราะว่าหมักพริกเพิ่นก็แซ่บคักเนาะ
แซ่บมากแม่
แต่ก็ตำสีมันบ่ค่อยงามเนาะ
มาเลยพี่น้อง อือ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักหุ่งน้ำสะดวกกับสาวกิ่งเนาะ
กินแล้วแรงนะพี่น้อง อือ
รสชาติเลยค่ะ
อือพี่น้อง มาจ้า อืม อืมขอบคุณ
เอาบ่วงจับบ่แซ่บเนาะ ต้องเอาไม้ถูมือเท่านั้น
ห้านิ้วเนาะพี่น้อง <laughs> คนตะกี้เขาเจ้ากินข้าวแบบเขาเจ้าสิหุงมาแล้วเขาเจ้ากินห้านิ้วเลยพี่น้อง เนาะเขาเจ้าสิยุบไปสิเนาะ
ฮะ แม่น
เดี๋ยวกินอ่ะ อืม อืม ปาดตัว มาเด้อพี่น้อง
บ่ได้เก็บผักบุ้งมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ำพี่น้อง
เอาคำใหญ่ๆเด้อคำนี้
เดี๋ยวกินเดี๋ยวดอกผัก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ลองกินข้างซ้ายกัน
ได้
อืม
ได้ตีนนั่นได้
อืม แล้ว
น้ำจันหน้าเนาะไม่ได้
ว้าแต่อากาศขาวพี่น้อง เราจะทำเหมือน
ลองกินดอกผักเนาะ
อืมเอาข้าวปุ้นมัน ป้าตัว เดี๋ยวเผือกน้ำก่อน อืม
นั่นคือกันเลยบัดนี้เห็นสาวกิ่งเห็นแล้วเห็ดน้ำ
<laughs> มาถ่ายถ่ายกินพร้อมกัน หนึ่ง
เอาซะเนาะ
สองสาม อืม อื้อหือ มันมะเขือเนาะ
อืม
กินกับมะเขือแซ่บเนาะ มะเขือเพาะ
มะเขือแล้วก็มะถั่วใส่เนาะ
แม่น มักแตง แห่งว่าวแห่งลายนะพี่น้อง มาเลย อือหือ นี่ผักกาดเขียว อันนี้ก็ผักกาดขาว มาถ่าตำกันก่อน
โอ้ย
ว้าว เอาไป
<laughs> ตำกันแล้วเนาะ พี่ผักอยู่นี่เนาะเสื่องไว้
อืม
เดี๋ยวบ่คิดว่าคิดง่ายก็นอนเห็ดเพียง
เหยียบชิ้นน้อยชิ้นใหญ่
ไว้นั่งเชื่อ
อืม อืม
เปลี่ยนกันที่อยู่ห่าน รู้เลย รู้เลย
อืม
ปล่อยให้น้องวิ่งกับบ่ปล่อยได้ ปล่อยมันได้อยู่แล้วยาวมันน้ำพ่อถึงน้ำนะ
ก็บนนั่งนี่นี่นี่ <laughs> เห็นไปได้บัดนี้เนาะ
ต้มนี่ฮะ
ไปกินน้ำ
ว่าจะต้มหวานได้เลย
อืม
อืม
อย่าไปได้จะเอาน้องนี่หน่อยน้ำห้อนเดี๋ยวเรามาน้ำนี่
อืม
อย่าไปได้อย่าไปได้
แซ่บแห้งเนาะ แซ่บจนขึ้นสมอง ความซีดซัดของมันมันบ่ซีดซัด
จี๊ด
เออ <laughs> ว่าบ่เป็นแต่อยากเล่าเนาะ
เพียงข้าวป้อน
อืม เดี๋ยวพริก
หยองพริก มีกินกล้ามมาเลย
อืม ฮอต
มาหน่อยไหม
อืม ใส่น้ำปลาสองบวงก็ได้ปลาแดกมาหน่อย อืม อืม ดีจะไม่น้ำแซ่บตรงนี้เนาะ
สบายดี
อุ้ยอุ้ยมันใหญ่เพื่อนอัน
ตำแครอทนำบ่
ลองคำใหญ่มั้งคะ แม่ อืม
โห่แล้วนะ ปุ๊บนั่นค่ะแล้วก็ย่ำพักบวบบวบวบเข้าไปแล้วเราเห็ดเหลือเดี๋ยวห่ออยู่นะ ย่ำตกก้านเลย พักย่ำค่ะบวบบวบวบเขาย่ำเลย สาวเข้าสาวเข้าแล้วเลย
มันก็จะเผ็ดหน่อยๆนะ
ไม่ได้อีกเสาเทละก้านเลย ดำหุ่งได้เด้
อืม กินคือคนตายเพราะตายอยู่นะ
ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวเย็นๆ
ข้าวเหนียวอุ่น
อุ่นแต่มื้อเช้านี่เนาะ อันนี้ก็ ห้าโมงแลงหกโมงแลงแล้ว ยังอุ่นคือเก่าอยู่เนาะฮอดมื้อหนึ่งแล้ว
ตากแดดไว้พี่น้อง
มาจงหายไหม บ่เหิงเนาะ
มาได้พี่น้อง
ไปกิน เออเออ
ผู้ปานพักฮะ <laughs>
พักบ่เกลี้ยงเลยเนาะ
ตำแกหมดแล้ว
สะดวกจะมาเล่าแบบปมด้อยให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ที่ว่าสะดวกอยากคือสาวกิ่งเนาะ สาวกิ่งก็คือสิบ่ฮู้เนาะ แต่อย่างน้อยสะดวกแหละจนหายเนาะแบบสะดวกจะได้ผมซื่อคือสาวกิ่งส่วนผมสะดวกหยองเนาะนี่แบบก็ฮู้ทั้งหยองทั้งมันฟูเนาะ แบบเห็นเพิ่นสะออนแบบผมเพิ่นซื่อเฮาก็สะออนเฮาก็อยากได้เนาะ
ก็คือสาวกิ่งบ่เคยฮู้มาก่อนนะพี่น้อง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สะดวกแบบก็ภูมิใจแล้วเนาะแบบเฮาก็แบบมันก็บ่คือหมู่เฮาก็แบบมั่นใจเนาะงามบ่คือหมู่หั้นนะว่าง่ายๆ
แต่ละคนมีความงามแตกต่างกันไปนะพี่น้อง
แม่น แล้วก็แบบเฮาบ่คิดหลายเนาะแบบเฮาบ่ซีเรียสเนาะมันจะซื่อก็ซื่อมันจะอะไรก็อย่ามันแบบมันอยู่มันย่างเลยโตจริงเดี๋ยวนี้แบบโตจริงเดี๋ยวนี้จะดวงก็คือทั้งหัวกูดหัวหยองเนาะนี่ทั้งซี่ฟูนะผมเสียเนาะ
เราเก่งคือกัน
ผมจะกินยังว่าเรียบแน่แบบผมสะดวกอะตี้มึงนู้นี่คือทางนกเลย
อืม
อืมเดี๋ยวจะกลับหน้าวันนี้
อืมแต่แต่บักหน้าก็บักพริกพี่น้องโอ้ตามนี้บ่มีมักเล่นนะพี่น้องมักเล่นเขาเก่งกำลังปลูกอยู่
ของสะดวงกำลังกล้าเม็ดอยู่เนาะ
ไม่เอาได้มาปลูกเอาได้มาปลูกมันสิบ่ติดลนทางนะ
อืม
เรียกมาอีตูนะเร็วอืมเอาข้าวมาจำน้ำมันมันอืมเสียดายนะพี่น้องกระปุ้นกันหน่อยโพดกระสั้นเอามาลอยนี่เนาะอืม
พากันจ้ำน้ำตามมาหุงหมดนี่เนาะมีเขียบหมูด้วยเนาะกิ่งเนาะ
แม่นเธอจื้อนะจะมาเมาเขียบโมตีนเธอจื้อนะจะมาเมาเขียบโม
อืม
<laughs> ตะกี้พี่น้องสิเล่า
ตั้งแต่นาสาวขายเครื่องเนาะ
แม่น
เพิ่นให้นางหมูมาทอดทอดแล้วส่วนก็กินเนาะสะดวกคนทอดก็สาวกินกินเอากินเอาแล้วเมาดิพ่อแม่พี่น้องน้ำมันมันหลายแดดกับแดดเนาะ
แบบ แบบ กินแล้วมันแดดเนาะเมื่อนะ
แม่น
ก็คือกินน้ำมันลงไปแล้วมันแดดแดดก็คือเมาเมาแบบ
แบบมันเมื่อยเนาะแบบพี่
มันเมื่อยแบบมันวินหัวแล้วก็นอนเนาะแล้วก็แม่ถามว่าแม่จะเก่งถามว่าเอ้ยแม่จะเก่งกับแม่สะดวงเลยว่าเด็กน้อยนี่เขาเป็นเพียงเขาชุมหาแล้วว่าอย่างวินหัวแบบตอนกินแล้วเพิ่นบอกว่าบ่ให้กินหลาย
แม่น แม่น แม่นมันใช่แบบเนาะเห็นรสงามๆถ้ามันกินถ้าเป็นคนคนทอดคนเจียวเนาะ
แม่นบ่ได้กินกับตำบักหุ่งเนาะนั่งกินสดๆเลย กินแบบเฮิงแห้งเนาะที่เรากินเอาละนี่พี่น้องนี่เบิ่งสภาพสะดวงกับสาวกิ่งจัด
หลานก็ยังติดใจอยู่เนาะจำน้ำมัน
เอาละนะพี่น้องสาวกิ่งกับสะดวงก็ได้กินเป็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ
กินอิ่มเนาะยังบ่อิ่มมักซ้ำมันเบิดก่อนนะ
แม่นกินสุดท้ายไม่ต้องยัดเข่าแล้วเรา
เนี่ย
เอาล่ะเนาะสาวกิ่งกับสาวดวงก็คือสิได้ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่วะ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งและก็สาวดวง
สาวกิน
ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดีเนาะบ๊ายบาย
เออครั้งแรกเลยเนาะที่แสดงบายบายสองเบื้องแต่เก่าตะกี้แสดงบายเบื้องเดียวเนาะ